รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นนะครับ เราสู้นะเพชรกับเราสู้นะครับศิษย์เก่าพระปฐมนะครับศิษย์เก่าพระปฐมนะครับรุ่นนี้นะฮะด้านหลังเขียนเราสู้ก็เรียกเพชรกับพระเพียบใหญ่เราสู้นะครับเหรียญเพชรกับเราสู้นะ เหรียญเพชรกับเนี่ยหลายท่านสงสัยนะครับว่ามีกี่รุ่นนะครับก็จะมีรุ่นหนึ่งนะครับปี 2551 นะครับเป็นเหรียญพระเพียบใหญ่ M16 นะชื่อเต็มๆนะครับคือเหรียญเพชรกับนะครับปี 51 รุ่นแรกนะแล้วก็จะมีรุ่นเพชรกับ เราสู้นะครับเราสู้นะครับด้านหลังก็จะ เขียนว่าเราสู้นะครับนี่ปีประมาณปี 2552 53 นะครับแล้วก็จะมีเหรียญเพชรกับอายุยืนนะฮะเพชรกับอายุยืนนะ เพชรกับเขาเรียกว่าข้างหลังเป็น ยันสวนเป็นอายุยืนนะครับ เป็นที่สังเกตนะครับว่าเหรียญเพชรกับนะครับ รุ่นนี้นะครับด้านหน้านะฮะจะเหมือนกันเลยกับเหรียญเพชรกับรุ่นแรกนะครับปี 51 นะฮะนะครับจะเหมือนกันเลย นะครับแล้วจะใช้บล็อกคอ3ขีดนะครับลักษณะนี้นะฮะเป็นคอ3ขีดนะครับถ้า เป็นรุ่นแรกนะครับก็นู่นแหละครับ 30,000 นะครับตอนนี้นะ 20,000 30,000 ไม่มี 20,000 อ่ะนะครับประมาณ 30,000 นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้นะครับด้านหน้าจะใช้บล็อกเดียวกันกับเพชรกับรุ่นแรกนะครับ นะฮะแล้วก็จะต่อโค้ดนะฮะโค้ดต่อคมชัดอย่างนี้นะฮะ นะครับเป็นเพชรกับรุ่นเราสู้ปี 53 นะครับ พี่ดูลองดูเนื้อโลหะดูนะครับนี่นะรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ทองแดงเก่านะครับเป็นเหรียญที่ทองแดงเก่ามากลักษณะด้านบนเขียนว่าหลวงปู่แผ้วปวโรนะฮะ แล้วก็หลวงปู่นั่งเต็มองค์นะครับพระเพียบใหญ่นะครับเรียกพระเพียบใหญ่นะครับ นี่นะครับอันนี้คือสภาพเดิมเดิมเลยนะครับเดิมเดิมเลยนะครับสวยมากนะรุ่นนี้นะครับ นะครับ นี่3ขีดดูตรงนี้นะฮะ นะครับคอ3ขีดนะครับแต่พลิกมาด้านหลังนะครับก็จะมีการ แก้ไขนะครับด้านล่างนะครับเขียนว่าศิษย์เก่าพระปฐมนะครับแล้วก็ด้านบนเขียนวัด ประชาราษฎร์บำรุงนะครับ นี่ฮะ วัดประชาราษฎร์บำรุงหรือว่ารางหมันนะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับจะสลับกันนะแล้วก็มียันเพชรกับครับ เขียนเราสู้นะครับเพชรกับเราสู้ศิษย์เก่าพระปฐมนะครับ88 ปีนะครับก็ปีช่วงปี5 5 52 53นะครับอายุหลวงปู่88 ปีนะประมาณปี 53 นะครับ นี่ฮะ เพชรกับเราสู้ครับผมเปิดไว้เหรียญละ 5,000 บาทนะฮะ เหรียญละ 5,000 บาทนะครับสามารถแบ่งชำระได้นะครับ ต่อมาก็จะมีอันนี้ฮะล็อกเก็ตนะครับวัดกำแพงแสนนะล็อกเก็ตพิมพ์เล็กนะพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กฉากสี สีแดงนะครับออกวัดกำแพงแสนนะครับปี54นะครับหลวงปู่89ปีนะครับ นี่ฮะ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่นั่งพับเพียบนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนี่นะครับสวยงามนะฮะ นะครับ องค์นี้เปิดไว้400นะครับเหลือองค์สุดท้ายนะด้านหลังอุดผงจีวรนะครับ ด้านหลังอุดผงจีวรนะครับนี่ฮะ นะครับอุดผงจีวรนะครับ เหรียญละ400นะครับล็อกเก็ตพิมพ์เล็กนะหายากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับเหรียญแบบนี้นะแล้วก็มีใบขี้เหล็กยืนนะใบขี้เหล็กยืนเปิดไว้เหรียญละ500นะครับออกวัดกำแพงแสนปี59นะ นี่ฮะ นี่ใบขี้เหล็กยืนนะฮะเปิดไว้องค์ละ500บาทนะ ใบขี้เหล็กยืนนะ คลิปนี้พยายามจะไม่ให้ยาวนะฮะพยายามจะมาแบบกระชับกระชับ นะครับเหรียญใบขี้เหล็กยืนนะครับ นี่นะฮะ ใบขี้เหล็กยืนนะครับ สวยนะฮะ เปิดไว้เหรียญละ500นะครับเนื้อรมดำเดิมรับประกันพระแท้อยู่ทุกรายการนะฮะ นะครับเหรียญใบขี้เหล็กยืนนะครับเนื้อรมดำนะครับนี่หลวงปู่แผ้วปวโรวัดกำแพงแสนนะครับปี54นะครับนี่ถ้าเปลี่ยนเป็นปีใบขี้เหล็ก47นี่นู่นนะฮะ30,000นะครับ89 ปีเหรียญละ500นะครับพี่ๆไม่ใช่ 5,000 นะครับแบ่งปัน500 บาทนะครับใบขี้เหล็กยืน นะครับมีอยู่น่าจะ2เหรียญนะครับสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็จะมีรุ่นนี่นะฮะเหรียญแสตมป์ นะครับรุ่นนี้นะครับเหรียญแสตมป์นะครับอันนี้ก็หายากอีกรุ่นหนึ่งนะครับนี่นะฮะ นะครับเหมือนเหรียญไตรมาสเลยนะครับคล้ายๆกันกับเหรียญไตรมาส3แชะเลยนะครับแต่รุ่นนี้สร้างก่อนไตรมาสด้วยนะครับสร้างก่อนเหรียญไตรมาส3แชะด้วยนะครับนี่คือต้นฉบับเลยฮะเหรียญแสตมป์เนี่ย นะครับต้นฉบับ ของเหรียญไตรมาส3แชะเลยนะครับแต่เหรียญไตรมาส3แชะขนาดใหญ่กว่านะครับนี่80 ปีนะครับที่ระลึกทำบุญ80 ปีนะครับวัดกำแพงแสนนะฮะ นี่ฮะวัดกำแพงแสนเหรียญแสตมป์นะอันนี้เปิดไว้500 บาทนะครับ500นะครับเหรียญแสตมป์นะฮะ เนี่ยถ้าชอบแบบว่าเหรียญ3แชะนะฮะเก็บรุ่นนี้นะครับสร้างก่อนนะครับแล้วก็น่าจะ ไล่ๆกันกับเสมารุ่นแรกชูสินกุลด้วยนะครับปี45นะครับออกปี45นะครับนี่นะฮะ นะครับปี45วัดกำแพงแสนนะครับ นะครับ นี่ฮะ เหรียญแสตมป์นะครับหลวงปู่แผ้ววัดกำแพงแสนนะ แล้วก็จะมีองค์นี้เหรียญก้าวหน้าองค์นี้นะครับเหรียญก้าวหน้านะครับ84 ปีนะครับเหรียญก้าวหน้าเหรียญทรงฉัตรก้าวหน้านะครับก็ใกล้ๆปีใหม่แล้วนะฮะท่านใดอยากหาของขวัญไว้ให้ตัวเองนะครับก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะครับหาของขวัญให้ตัวเองนะครับเหรียญรุ่นนี้นะฮะเหรียญก้าวหน้าเหรียญทรงฉัตรนะครับที่ระลึกครบ84 ปีนะครับหลวงปู่แผ้วนะครับรุ่นนี้ออกวัดกำแพงแสนนะครับพระปีลึกนะครับพระปีลึกนี่นะครับเหรียญก้าวหน้านะครับด้านหลังเขียนก้าวหน้าวัดกำแพงแสนเลยนะครับแบบนี้เลยนะ นะครับเป็นวัดที่หลวงปู่จำพรรษาอยู่นานนะครับอยู่นานมากนะครับวัดกำแพงแสนนะครับน่าจะเกือบร่วม50ปีได้นะครับวัดกำแพงแสนนะครับต่อโค้ดเลข9ครับสวยงามนะครับ ผิวรมดำสวยๆเลยนะครับ7ตุลาคมปี2549นะครับปี2549นะครับนี่ฮะ นะครับอายุหลวงปู่84ปีนะครับเหรียญก้าวหน้าเอาเหรียญละ700นะครับเหรียญก้าวหน้านะครับแล้วก็จะมีล็อกเก็ตล็อกเก็ตเหลืออยู่ ไม่เยอะนะฮะ นี่ก็ได้มานิดหน่อยนะครับ ล็อกเก็ตนะครับวัดหนองพงนกนะครับเหรียญล็อกเก็ตวัดหนองพงนกเอาองค์ละ500บาทนะครับ500บาทนะครับท่านใดสนใจก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะครับ